สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ PowerBI เทคนิคกันอีกแล้วค่ะแต่วันนี้เราจะแหวกแนวกันหน่อยค่ะ เราจะไม่เป็น PowerBI แล้วค่ะ เราจะมาทำ Machine Learning กันค่ะ หลายๆท่านก็สงสัยนะคะว่าโอ้ยได้ยินกันพูดกันมาหนาหูและเรื่อง Machine Learning เรื่อง Data Science นะคะ ใครจะทำอะไรแบบไหน มันจะเกี่ยวอะไรกับเรามากน้อยขนาดไหน มาดูวิธีการประยุกต์ใช้จริงๆกันดีกว่าค่ะว่าไอ้ Machine Learning หรือ ML เนี่ย ถ้าใช้ในงานจริงๆของเราแล้ว มันทำยังไง มี ยังไงบ้างนะคะ หัวข้อวันนี้เลยค่ะสำหรับการทำ Machine Learning คือประเมินค่ะ ดูว่าลูกค้าของเราค่ะที่มาใช้บริการเราเนี่ยแหละค่ะ เอ๊ะ บางคนก็มาสม่ำเสมอ บางคนนานๆมาครั้ง แล้วครั้งต่อไปเขาจะมาใช้บริการเราหรือเปล่า เราจะมาตัดสินใจหรือจะใช้หมอดูก็คงไม่ดี เราใช้ Data Science กันดีกว่าค่ะ ว่ามาดูกันว่าเขาจะกลับมาใช้บริการเราไหม โดยการทำ Machine Learning หรือ ML วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ โอ้ จากสาวสวย Data Science ของเราเลยค่ะ น้องเนยนะคะ จะมาแชร์กันค่ะว่าวิธีการทำ Machine Learning เพื่อวิเคราะห์ ดูว่าลูกค้าจะมาใช้บริการเราหรือเปล่า เป็นยังไง ขอเชิญน้องเนยได้เลยค่ะ
นี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายการเปลี่ยนใจของลูกค้าของบริษัทคมนาคมอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งเรานะคะต้องการจะทำนายค่ะว่าลูกค้ารายไหนของเรานะคะ ที่จะเลิกใช้บริการบ้าง ซึ่งการที่เรารู้ว่าลูกค้าจะยกเลิกบริการจากเราหรือเปล่านะคะทำให้เราสามารถที่จะเข้าไป take action หรือนำเสนอบริการต่างๆ ให้กับลูกค้าได้ทันเวลาค่ะ เพื่อยื้อลูกค้ารายนั้นด้วยนะคะ โดยเครื่องมือที่เราจะสอนวันนี้ค่ะ เป็นMicrosoft Azure Machine Learning ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือนะคะในการทำ Machine Learning บน Cloud Computing Base ค่ะ สามารถใช้งานบนเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นตัว Designer นะคะ บน Azure AI ตรงนี้ Machine Learning ของเรานะคะ อยู่แถบนี้เลย ตัวนี้นะคะมีความพิเศษตรงที่สามารถใช้งานได้ค่ะ โดยแค่ drag and drop นะคะ เอาโมดูลที่เราต้องการจะใช้ค่ะ มาประกอบกันในการสร้างโมเดล Machine Learning ที่สมบูรณ์ของเราค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เราได้สร้าง pipeline ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาอธิบายทีละขั้นของ pipeline ตอนนี้เลยนะคะ โดยอย่างแรกค่ะ ข้อมูลของเราค่ะ มีข้อมูลอยู่ 3 table ด้วยกันนะคะ ซึ่งเราได้เอานำเข้ามาลากเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานของตัว tool นี้นะคะ เราแค่ลาก Data ออกมาวาง มันก็จะเป็นกล่องออกมาได้เลยค่ะ และก็แค่ ลากเส้นเชื่อมแต่ละอันเข้าด้วยกันนะคะ โดยเนื่องจาก Data ของเราอะค่ะมีอยู่ 3 Table หลักนะคะ โดย Table แรกของเราแล้วกันค่ะ อันนี้ค่ะเป็นตัวข้อมูลที่เก็บเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตของลูกค้ารายนั้นไว้ เราสามารถ Preview Data ได้ค่ะ โดยคลิกขวาที่กล่องโมดูลของเรา แล้วก็ Preview ดูนะคะค่ะ ซึ่งก็จะบอกรายละเอียดของข้อมูล มีคอลัมน์เท่าไหร่ มี row เท่าไหร่ รวมถึงโปรไฟล์โดยเบื้องต้นนะคะ ว่าจะมี missing มี type ของมันคืออะไร แล้วก็ distribution เบื้องต้นค่ะ Data ชุดถัดไปนะคะ จะเป็น Data ที่เก็บรวบรวมข้อมูล ด้านประชากรของ Customer ค่ะ ส่วนข้อมูลสุดท้ายนะคะ เป็นข้อมูลของค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งข้อมูลของ table นี้นะคะ เราได้เก็บตัวแปรตามของเราค่ะ คือตัวแปรที่เราต้องการจะทำนายออกมา ก็คือตัว attribute นี้นะคะ ที่จะทำนายบอกว่าเขาจะใช้บริการต่อหรือไม่ค่ะ ซึ่ง false ก็หมายถึงไม่ ส่วน true ก็คือใช่ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาทั้งสาม table นะคะ มา join data กัน โดยเราจะ join ทีละ2 table ค่ะ ซึ่งรอบแรกนะคะ เราก็จะทำการลากโมดูลออกมาก็คือ join data มาจากแถบเครื่องมือนะคะ ที่อยู่ในส่วนของ component ค่ะ แล้วก็จะมีคำว่า join data อยู่ เราสามารถลากออกมาแล้วก็สร้างเส้นเชื่อมได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเราหาไม่เจอค่ะ เราสามารถคลิกกล่องนะคะ แล้วก็search หาได้ด้วย พอเรา join data และลากเส้นขึ้นมาค่ะ เราสามารถกดคลิกเลือกพารามิเตอร์ของเราได้ หรือว่า Set up นะคะ โดยครั้งนี้นะคะ เราจะให้ตัวจอยของมันนะคะ ระหว่าง2 table นะคะ จอยด้วย key ของ Customer ID ทั้ง2 table เลย แล้วก็เราสามารถเลือก Match Case Join Type แล้วก็เลือกพารามิเตอร์อื่น ๆ ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ tool ของโมดูลนี้นะคะ เราสามารถคลิกตรง Component Information ค่ะ แล้วก็จะมีตัว Learn More นะคะ ซึ่งจะมีคำอธิบายบอกไว้ของตัวโมดูลนี้ค่ะ สามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มได้เลยค่ะ ค่ะพอเรา join table รอบแรกนะคะ มันเป็นการจอยระหว่าง2 table เพราะฉะนั้นนะคะ เรามี 3 ข้อมูล แล้วก็จะทำการจอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับข้อมูลอีกชุดหนึ่ง ซึ่งรูปแบบการจอยก็เหมือนเดิมค่ะ จอยด้วย customer ID เหมือนกัน พอเราจอยเสร็จแล้วค่ะ เราสามารถกด submit เพื่อดูข้อมูลก่อนก็ได้ค่ะ ซึ่งเพื่อความรวดเร็วนะคะ เราก็ได้ทำการกด submit ผลไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อมันรันเสร็จแล้วอะค่ะ มันจะมีแถบสีเขียวขึ้นข้างบนแปลว่ามันได้ complete แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงค่ะ มันจะกลายเป็น error อยู่ เราก็ต้องมาแก้ไขนะคะ เราลองมาดูข้อมูลที่เราจอยกันรอบแรก จอยกันเฉยๆก่อนละกันค่ะ อันนี้คือผลของการจอยข้อมูลทั้ง 3 table นะคะ และเมื่อตามขั้นตอนของการ transform ข้อมูลหรืออะไรเงี้ยค่ะ พอเราดูข้อมูลเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาสำรวจข้อมูลเบื้องต้นก่อน ซึ่งเราเพื่อความรวดเร็วค่ะ ทางเราก็ได้สำรวจข้อมูล แล้วก็พบปัญหาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือตัวของคอลัมน์นี้ค่ะ total charge ของเรานะคะ ซึ่งจริงๆข้อมูลของเราอะค่ะ type มันต้องเป็นตัวเลขค่ะ แต่ตอนนี้เป็น string อยู่ ซึ่งตัวที่มันแปลกเข้ามาค่ะ มันมีข้อความที่ขึ้นว่า error อยู่ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำการ cleansing ออกไปค่ะ ก็คือเอาตัวที่เป็น error ไม่เอา row ที่เป็น error เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เราจะใช้ตัว split data ค่ะ ซึ่ง split data อันนี้นะคะ เราได้ทำการ splitting mode นะคะ โดยใช้ relative ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขของเรานะคะ เราก็จะเอาข้อมูลบาง row ค่ะ ก็คือเอาคอลัมน์ เอาข้อมูลที่คอลัมน์ total charge นะคะ ไม่เป็น error มาค่ะพอเรา split data เสร็จอะค่ะ เราก็จะทำการแปลง type ของตัวคอลัมน์ total charge เมื่อกี้นะคะ ที่เป็นตัว string อยู่ให้กลายเป็น numeric ค่ะ ก็จะใช้ tool ของโมดูลที่เรียกว่า edit metadata ค่ะ แล้วก็มาเลือกคอลัมน์ตรงนี้ เป็นตัวคอลัมน์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนค่ะ แล้วก็ตามด้วย type ของมันพอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ลองมาดูผลกันว่ามันจะเปลี่ยน type ให้เราหรือเปล่า คอลัมน์นี้นะคะ ก็จะเห็นว่า type ของมันนะคะ ได้เปลี่ยน feature type จาก string เมื่อกี้ค่ะ เป็น numeric feature ไปแล้ว ค่ะลำดับถัดไปนะคะ เราก็จะทำการ select column ที่เราจะใช้ค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เราทำการจอยไปทั้ง3 table นะคะ มันก็จะมีตัว customer ID มาอยู่ 3 อัน แล้วก็จริงๆ การสร้างโมเดลของเราอะค่ะ เราจะไม่ใช้ตัวที่เป็น ID อยู่แล้ว เราก็จะตัดตัวคอลัมน์ที่เป็น ID ทิ้งออกไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เราหลังจากนั้นเราก็จะเลือกคอลัมน์นะคะ โดยเลือกทุกคอลัมน์ค่ะ ยกเว้นคอลัมน์ name ตามนี้เลย แล้วก็กด save หลังจากนั้นนะคะ พอเรา select คอลัมน์ที่เราจะใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะแบ่งข้อมูลนะคะ ออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือส่วนของ train model แล้วก็ test model นะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ จะ split row ออกมาค่ะ โดยการสุ่ม แล้วก็แบ่งให้ข้อมูลชุดแรกค่ะ มีจำนวนอยู่ร้อยละ 75 ของข้อมูลทั้งหมดค่ะ พอแบ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ข้อมูลออกเป็น 2 ชุดค่ะ ก็คือตัว train กับตัว test ซึ่งตัว train นะคะ จะมาอยู่ในส่วนข้างล่างโมดูลก็คือ result dataset 1 ค่ะ ส่วนตัว test นะคะ จะอยู่ในส่วนของ result dataset 2 ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครใช้แรก ๆ ค่ะ ไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไหนอะค่ะ สามารถกดคลิกขวาแล้วก็ preview หลังกด submit ก่อนได้เลยค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เราเนื่องจากเราทำการทำ classification นะคะ แต่ว่าตัวแปรตามของเราค่ะ มีอยู่ 2 class ก็คือ binary แต่ทีเนี้ยค่ะ data ของเราค่ะ มันไม่เป็นปัญหาที่มันไม่ imbalance กัน ไม่ imbalance คือยังไง เดี๋ยวเราลองมาดู ขออภัยค่ะปิดก่อนนะคะ สมมติว่าเราจะ preview data ชุดของตัว test นะคะ ก็คือ data set 1 แล้วก็ดูตัวแปรตามของเราค่ะ ก็คือคอลัมน์นี้ สังเกตว่า type ของเราอะค่ะ ที่เป็น0กับ1อะค่ะ มันมีช่วง range ที่ห่างกันมากค่ะ คือเกิดการ imbalance ของตัวคลาสของเรานั่นเองค่ะ การที่โมเดลของเรา เราเอา Data ที่มัน imbalance เข้าไปอะค่ะ โมเดลจะจดจำแค่ชุดข้อมูลของคลาสใดคลาสหนึ่งก็เป็นไปได้ค่ะทำให้มันทำนายผิดไปค่ะ เราก็เลยจะแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ด้วยเทคนิคของ Smoke ค่ะ เราก็ลากโมดูล Smoke มาวางเลยนะคะ แล้วก็ตั้งค่าพารามิเตอร์ของมันก็คือ label column ของเราเลือกเป็นตัวแปรตามค่ะ แล้วก็ smoke percentage นะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถศึกษาเพิ่มได้จากตัว description ที่เราได้อธิบายไปเลยนะคะ แล้วก็ตั้ง number of nearest neighbor ค่ะ ที่นี้เราตั้งเป็น2นะคะตามจำนวนของคลาสมัน พอเรา run submit ผลไปแล้วอะค่ะ เราสามารถดูผลด้วยการคลิกขวาแล้วก็ preview data ดูได้ค่ะ สังเกตจากรอบแรกนะคะ รอบแรกที่เรายังไม่ได้ทำการ smoke เข้าไปอะค่ะ Data ของเรา table เนี้ยค่ะ ตัวคลาส0จะมีอยู่ 3883 คลาส1ก็จะมีอยู่ 1,000 กว่า 1,390 แต่พอเรามาทำ smoke แล้วค่ะ จะเห็นว่าทั้งสองคลาสอะค่ะ มีจำนวนที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งมันเป็นการแก้ไขปัญหา imbalance ได้แล้วค่ะ พอหลังจากเราทำ smoke เสร็จอะค่ะ สังเกตว่าฟีเจอร์ของเราตอนนี้ค่ะ เรามีตั้ง3 table เนาะ ฟีเจอร์ของเรามีประมาณอยู่ 20 กว่าฟีเจอร์ ซึ่งมันเยอะมาก เราก็เลยจะทำการเลือกฟีเจอร์บางฟีเจอร์ค่ะ ที่จะเอามาเข้า train โมเดลที่มันสำคัญจริงๆค่ะ โดยเราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Filter Based Feature Selection ค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะเลือกฟีเจอร์นะคะ จาก 20 กว่าฟีเจอร์ค่ะ ให้เหลืออยู่แค่ 8 ฟีเจอร์ค่ะ โดยที่เราจะใช้ feature score method นะคะ เป็นตัวสถิติทดสอบค่ะ จะใช้เป็น chi square แทนค่ะ แล้วก็ตัวแปรเป้าหมายของเราก็คือตัวแปรเดิมค่ะ คือตัวแปรที่เราต้องการทำนายว่าเขาจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ต่อค่ะ พอโมดูลนี้อะค่ะ เสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะบอกว่ามันจะมีเหลือฟีเจอร์อะไรบ้างค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะจะเหลือประมาณ 8 ฟีเจอร์แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะเนยก็จะทำการ select column transform ค่ะ แล้วก็ apply transformation นะคะ กับชุดข้อมูลที่เป็นตัว test set ด้วยค่ะ เพื่อให้มันมีขั้นตอนเดียวกันกับตัว train ของขาแรกค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาตัว test เข้า train เข้า score model แต่ก่อนที่จะไป score model มาดูขาตัว train ก่อนแล้วกันนะคะ พอได้ข้อมูลของตัว train แล้วค่ะ เราก็จะ train โมเดลค่ะ โดยใช้อัลกอริทึมที่เรียกว่า Two Class Logistic Regression ค่ะ ซึ่งตัว Two Class อะค่ะ เพราะว่าเราอะสังเกตจากโมเดลของ Logistic อะค่ะ จะมีเยอะอยู่มาก ตัว Logistic อะค่ะ จะมีอยู่หลายโมเดลเหมือนกันค่ะ แต่ที่เลือกใช้ Two Class เพราะว่าคลาสของเราเป็น binary ก็คือมีอยู่2คลาสก็คือใช้ต่อกับไม่ใช้ต่ออะค่ะ เราก็เลยเลือกใช้เป็น Two Class แต่ว่าถ้าเกิดมีมากกว่า2คลาสเราจะใช้เป็น Multi Class Logistic Regression นะคะ แล้วก็สามารถปรับพารามิเตอร์ตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ลากกล่องตัว train model นะคะ เพื่อมาบอกว่าตัวแปรของเราอะค่ะ เป็นตัวแปรตามของเรา มีตัวแปรอะไรบ้าง หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเลือกตัว score model ค่ะ มาวัดประสิทธิภาพของโมเดลของเราค่ะ ซึ่งตัวกล่องเนี้ยค่ะ จะบอกว่า Data ของเราอะค่ะ มันทำนายข้อมูล row ของ test คืออะไรบ้าง สังเกตดูว่าค่ะตัว Data ค่ะ test ของเราอะค่ะ มันจะมา transform ตาม step ของ Feature Selection ก่อนนะคะ แล้วก็มาเข้ากับตัว Score Model ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นตัวเอาตัวข้อมูลที่เป็นตัว test อะค่ะ มาวัดกับโมเดลที่เรา train แล้ว แล้วก็โมดูลสุดท้ายค่ะ คือ evaluation ค่ะ เอาไว้วัดประสิทธิภาพของโมเดลนะคะ ถ้าเกิดเราลากโมดูลของเราเสร็จแล้วอะค่ะ เราสามารถกด setting แล้วก็เลือกตัว compute ของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้ได้ stop ไว้อยู่นะคะ พอเรากดเลือก compute เสร็จแล้วอะค่ะ เรามากด submit ตรงนี้ แล้วก็จะมี job ขึ้นมาให้เราค่ะ เรารอจนกว่ามันจะรันเสร็จ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เป็นการเสร็จสิ้นของโมเดลของเรานะคะ เราลองมาดูผลกันก่อนละกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ลองมาดู score model ก่อนละกันค่ะ ตัว score model ตรงนี้นะคะ มันก็จะให้ผลเป็น table table หนึ่งค่ะ แต่ชุดข้อมูลตัวเนี้ยค่ะ เป็นชุดข้อมูลของตัว test ที่เรา split มาจากข้อมูลรอบแรกนะคะ ซึ่งตัว test เนี่ยค่ะ มันก็จะเอา feature มาหลังจากที่ transform เหลืออยู่ 8 feature ที่มันบอกว่ามีผลกับตัวแปรตามจริงๆ ซึ่งผลเฉลยจริงๆอะค่ะ คือตัวนี้ อันนี้คือผลเฉลยจริงๆ อันนี้คือผลที่มันทำนายมาให้เรา แล้วก็อันนี้คือความน่าจะเป็นของที่มันทำนายมาให้เราค่ะ ว่ามันมีเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากที่มันทำนายผลมาให้เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูที่กล่อง evaluation อันนี้มันก็ทำการสรุปผลออกมาค่ะ ว่าโมเดลของเราค่ะมี accuracy อยู่ที่ 0.76 นะ มี precision อยู่เท่านี้ recall F1 score ค่ะ รวมถึงกราฟ curve ต่างๆ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ามันทำนายถูกเป็น true negative true positive เท่าไหร่ค่ะ ค่ะสำหรับการสร้างโมเดล Machine Learning ค่ะ เพื่อทำนายว่าลูกค้าจะใช้บริการเราต่อหรือไม่นะคะ โดยใช้ ML Machine Learning Studio ค่ะ ของตัว Designer ผ่าน Azure Machine Learning นะคะ ก็ได้เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะสำหรับ Data Science ของเรานะคะแม่เคยแต่อยู่ในวงการที่ได้ยินเนาะว่าเอ๊ะมันทำยังไงเป็นแบบไหนจริงๆแล้ว Tool นะคะเราก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมี basic เนาะในการที่เรา Data Science อะค่ะในการมองว่าข้อมูลของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างเราต้องการพิจารณาตรงส่วนไหนบ้างในการที่เราจะเอามาแสดงผลหรือนำเสนอนะคะสำหรับตัว Tool ของ Azure จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่ามีการเตรียมพวกลักษณะการใช้งานหรือฟีเจอร์ต่างๆได้เรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแค่เราเรียนรู้ค่ะวิธีการใช้งานค่ะว่าเราจะใช้ยังไงใช้บล็อกไหนยกย้ายยังไงบ้างแล้วก็ตั้งค่า criteria เงื่อนไขยังไงได้บ้างนะคะเราก็จะสามารถที่จะทำการ predict หรือว่าดูค่าลักษณะของ sign ได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะถ้าท่านใดนะคะไม่ทันนะคะสามารถติดตามย้อนหลังได้นะคะใน YouTube Channel ค่ะหรือถ้าท่านใดสนใจแต่เอ๊ยยังไม่ค่อยเริ่มต้นไม่ค่อยถูกเลย Azure เป็นยังไงนะคะ ติดต่อทาง Fusion มาได้ค่ะ Fusion มี service นะคะ ทั้งในส่วนของตัว Azure Cloud นะคะ service ต่างๆที่อยู่บน Azure ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของตัวทาง Machine Learning Data Science เอง หรือว่าตัว SQL Database หรือการทำ Analysis Service ต่างๆ หรือใครทำ DevOps ต่างๆนะคะ Azure Service ก็สอบถามทาง Fusion มาได้ค่ะ ซึ่งนอกจาก Azure Service แล้วค่ะ เราก็จะมีพวก Software License ต่างๆนะคะ ได้มีการจัดหาให้สำหรับทางลูกค้านะคะ หรือในการทำ implement ของตัวระบบทั้ง Power App SharePoint นะคะ ในการทำปฏิบัติการระบบต่างๆที่เป็น low code นะคะ ใครเริ่มต้นไม่เป็น ใครมองว่า เอ๊ะ ใช้งานยังไง สอบถามมาได้ค่ะ รวมถึง Course Training ด้วยค่ะ แต่ถ้าท่านใดมองแล้วว่า service ต่างๆ ไม่ตอบโจทย์ต้องการทำ Software Development นะคะ Fusion ก็มีส่วนทั้งที่เป็น Web Application นะคะ ที่มีการเขียนด้วย .NET Core หรือเป็น Mobile Application ที่เขียนด้วย Xamarin เลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้สำหรับ BI ตัวนี้ล่ะค่ะนะ Business Intelligence ของเราทั้งในส่วนของตัว Power BI License นะคะ การ Training Power BI นะคะ หรือลักษณะการ Implement Data ต่างๆ Data Warehouse Analysis Service Model Power BI Report สอบถามกันมาได้ค่ะ แพ็กเกจซอฟต์แวร์นะคะ ก็มีเช่นเดียวกันทั้ง Velocity Cloud Account Jarviz และ Optimistic ค่ะ ซึ่งกระบวนการต่างๆของการทำงานของ Fusion นะคะ จะอยู่บนพื้นฐานค่ะ ของตัวมาตรฐานต่างๆ ทั้งตัว ISO 29110 มาตรฐานของตัว CMMI Level 3 รวมถึงได้จดทะเบียนค่ะ เป็นที่ปรึกษาสำหรับศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษาไทยกระทรวงการคลังด้วย แล้วก็ในปี 2022 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ Fusion ค่ะ ได้เป็น Microsoft Partner of the Year Winner ค่ะ ในสาขาทั้งส่วนของ Infrastructure Azure ค่ะ แล้วก็ Data AI ด้วยค่ะนะก็ได้รับรู้กันไปเลยเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะว่า AML ที่เขาพูดกันเนี่ยเขาทำยังไงกระบวนการเบื้องลึกเบื้องหลังที่เขามีการประเมินหรือการพิจารณากันค่ะว่าทำยังไงได้บ้าง เราก็ได้รับรู้กันในวันนี้แล้ว ส่วนครั้งต่อไปนะคะ เราจะเอา ML มาประยุกต์ใช้ทำอะไรได้บ้าง ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆ เรื่องน่าสนใจมาให้รับฟังกันเรื่อยๆค่ะ วันนี้